2 ทุ่ม 10 นาทีค่ะ สังเกตว่ามีแมลงจีนูนไปเล่นไฟเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าวันนี้แมลงจีนูนมากิน อะไรเยอะไหมต้นไม้เรา โอ้ยจริง ๆ ด้วยทุกคน โอ้ยเหลี่ยมหยาบๆอยู่ มาดูค่ะ มาดูเลยทุกคนนี่ เห็นไหม เห็นไหมคะทุกคน ต้องเอาไฟออกนิดนึง เห็นไหมคะทุกคน โอ้ยหนุกหนาน นี่ล่ะ เดี๋ยวดูข้างบนสิ ไปเดี๋ยวซูมให้ทุกคนดูค่ะ มองเห็นไหมคะทุกคน มองเห็นไหมไอ้แมลงจีนูน เนี่ยกินดูยอดข้างบน มองเห็นไหมคะ บินพึ่งพึ่งพึ่งอยู่คุณนะ เยอะเลย เห็นไหมคะ ซูมแล้วมันจะไม่ค่อยชัดนิดนึงเพราะว่ากลางคืนเนาะแสงมันก็ไม่ค่อยพอ อันนี้คือต้นปีบที่เราปลูกไว้ล่อแมลงค่ะ เอาใหม่ค่ะทุกคนเพราะว่า ซูมแล้วมันไม่ชัดค่ะ คุณมองเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าซูมเยอะก็จะไม่ชัด อ่ะดูใกล้ๆเลยเนี่ย เนี่ย ด้านล่างนี่ก็จะน้อยหน่อยค่ะ ด้านบนก็จะหนาหน่อยดำปึ๊ดเลยข้างบน ข้างล่างก็จะหนาเบานิดนึง ไอ้พวกกิ่งๆก้านๆเห็นไหมมันกลนก็เพราะว่าพวกแมลงจีนูนเนี่ยทุกคน แต่ว่าต้นปีบเนี่ยเราปลูกไว้เพื่อล่อไอ้พวกแมลงจีนูนนี่แหละ นี่ค่ะ เยอะมากอะ่ะ อยากจะซูมให้เห็นชัดๆจังพอซูมแล้วก็ไม่ชัด แม่ค้าที่ขายต้นไม้เขาแนะนำมานะคะ เราปรึกษาเราถามเขาว่าทำไมต้นไม้เจ้ามันคือดีแท้มันคือไม่มีแมลงจีนูนมากินเขาบอกว่าให้ปลูกต้นปีบไว้เพื่อล่อนะคะ เราก็เอาปีบมาปลูกไว้เพื่อล่อค่ะ กลนทุกสัปดาห์ค่ะ อันนี้ขึ้นมาใหม่นะ4-5 วันที่แล้วยังกลนอยู่อันนี้ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ก็มากินใหม่อย่างเงี้ยทุกคน อันนี้ปีบทอง ปีบทอง ปีบแสดนะคะ ยังอยู่ดีอยู่ เดี๋ยวพอมันหมดต้นนั้นมันก็จะมาลงต้นนี้เนี่ยค่ะ อันนี้กลนก็เลยตัดแต่งกิ่งซะเลยเนี่ยค่ะ ตัดแต่งกิ่งก็แตกออกมาใหม่แบบนี้แหละ เดี๋ยวดูซิว่า พรุ่งนี้จะยังอยู่ดีไหม ถ้าพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้กลนเดี๋ยวจะถ่ายเป็นคลิปสั้นให้ทุกคนดูค่ะ เธอด้วยเหรอ เธอมากินใบอันนี้ด้วยเหรอ ชมพระจันทร์ค่ะทุกคน เหมือนฝนจะตกนะ แต่ไม่มีฝน เดี๋ยวเดินไปดูซิว่ากุหลาบคืนนี้ดิฉันรอดพ้นจากแมลงไหม โอ้ย ท้อแท้กับการปลูกกุหลาบมากค่ะทุกคนค่ะ สองกุหลาบค่ะ ยังมาไม่ถึงนะคะ แต่ถ้าปีบหมดต้นก็คงละลายมาหาแปลงกุหลาบอะค่ะ ดูสิ ดอกเดิกกินหมด อย่าว่าแต่ใบเลย ดอกก็กินน่ะทุกคน นี่นะท้อแท้มาก ก็ต้องเอาไอ้เนี่ย ยอมให้เอาบานชื่นคลุมอะค่ะ บานชื่นบ้าง ดาวกระจายบ้างคลุมไว้ ไม่งั้นก็พอเปิดโล่งโจ้งก็โตไม่ได้ทุกคน โอ้ย กลุ้มใจ ทุกคน แมลงจีนูนสีน้ำตาล มาอยู่ที่ต้นหูกระจงแดงค่ะ พวกนี้เป็นพวกใบปีกสีน้ำตาลค่ะทุกคน นี่นะ เธอก็ได้เนาะ เอ้ย เอา มดแดงไฟก็พอ มดแดงไฟ โอ้ย โอ้ย เอาละ เออ ดวงจันทร์สวยมากค่ะทุกคน ไปค่ะ ขึ้นบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ